สำหรับการแยกตัวประกอบของพหุนามในหัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปผลต่างกำลังสาม ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปผลบวกของกำลังสามไปเรียบร้อยแล้ว สูตรของการแยกตัวประกอบของพหุนามในรูปของผลต่างกำลังสองก็มี ลักษณะใกล้เคียงกันค่ะ มาดู เขากำหนดให้ a กำลังสาม เมื่อนำไปลบกับ b กำลังสาม เราสามารถแยกออกเป็นสองวงเล็บได้ a ลบด้วย b คูณกับ a กำลังสองบวก ab แล้วนำไปบวกกับ b กำลังสอง สังเกตเครื่องหมายนะคะ ถ้าตัวข้างหน้าเป็นเครื่องหมาย ลบ ข้างหน้าก็จะเป็นเครื่องหมายลบ แต่เครื่องหมายตรงกลางตรงนี้จากลบตรงนี้จะกลับกันกลายเป็นเครื่องหมายบวก ส่วนเครื่องหมายที่อยู่ด้านหลังจะเป็นเครื่องหมายบวกเสมอ ทำนองเดียวกัน เมื่อเราเรียก a และ b แทนคำว่าหน้าหลัง จะได้หน้ากำลังสามลบด้วยหลังกำลังสาม หน้ากำลังสามลบด้วยหลังกำลังสามแยกออกมาเป็นหน้าลบกับหลัง แล้วนำหน้าไปกำลังสอง จากเครื่องหมายลบตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก บวกกับหน้าหลัง แล้วถึงจะบวกกับด้านหลังยกกำลังสองนั่นเอง อ่ะ เรามาดูตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจกัน ตัวอย่างเขากำหนดมาให้เป็น y กำลังสามลบด้วยหนึ่ง ก่อนที่จะแยกตัวประกอบของผลต่างกำลังสามจะต้องทำแต่ละตัวให้อยู่ในรูปกำลังสาม จะได้ y กำลังสามลบด้วยหนึ่งเฉยๆก็คือหนึ่งกำลังสาม แยกมาถึงตรงนี้แยกออกมา หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามก็แยกออกมาเป็นหน้า ทำยังไงกับหลังก่อนนะ ลบกับหลังคูณกับ หน้ากำลังสองแล้วนำไปจากเครื่องหมายลบจะกลับกันไปกลายเป็นเครื่องหมาย บวกกับหน้าหลังหน้าหลัง y คูณหนึ่งก็กลายเป็น y บวกกับหลังกำลังสองหลังกำลังสองยกกำลังสองกลายเป็นเลขหนึ่ง ตอบแค่นี้ได้เลย ถ้าจำสูตรการหา ผลต่างกำลังสามหรือผลบวกของกำลังสามได้ก็จะทำให้การหาผลลัพธ์ของการแยกตัวประกอบของผลต่างหรือผลบวกกำลังสามง่ายขึ้นค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ มาดูรูปนี้ เขาบอกว่าให้แยกตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด ลบด้วย b ยกกำลังสาม พิจารณา ยี่สิบเจ็ด ลบด้วย b ยกกำลังสาม เราจะต้องแปลง ยี่สิบเจ็ด ให้อยู่ในรูปยกกำลังสาม ยี่สิบเจ็ด คือ สาม ยกกำลังสาม ลบด้วย b กำลังสาม ตอนนี้อยู่ในรูปแบบนี้แล้วสามารถแยกตัวประกอบได้แล้ว หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามแยกออกมาเป็นหน้า ทำยังไงกับหลังนะ ลบกับหลังคูณกับหน้ากำลังสอง แล้วนำไปจากเครื่องหมายลบกลับกันกลายเป็นเครื่องหมายบวก หน้าหลังก็คือ สาม บี แล้วนำไปบวกกับ b กำลังสอง หาผลลัพธ์จะเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะต่อเลยค่ะ ด้านหน้าเขียนเหมือนเดิมเลยกลายเป็น สาม ลบด้วย b คูณกับ สาม ยกกำลังสองกลายเป็น เก้า บวกกับ สาม บี บวกกับ b กำลังสอง จะตอบแค่นี้หรือเราอาจจัดรูปพหุนามให้อยู่ในรูปที่สมบูรณ์ก็คือนำตัวแปรขึ้นมาอยู่ด้านหน้าโดยการดึงลบหนึ่งออกมาไว้ข้างนอกวงเล็บจะได้ลบ b จากบวกสามกลายเป็นลบสามคูณกับเรียงตามดีกรี b กำลังสองบวก สาม บี แล้วนำไปบวกกับ เก้า นักเรียนดูนะคะ ตัวนี้แยกต่อได้ไหมอ่ะแยกต่อไม่ได้ ถ้าสมมุติแยกต่อได้ก็แยกต่อได้เลย มาดูตัวอย่างสุดท้ายกัน จงแยกตัวประกอบของ จงแยกตัวประกอบของ สาม x ลบด้วยหนึ่งทั้งหมดกำลังสามบวกด้วย สี่ x ลบด้วยสี่ทั้งหมดกำลังสามเขียนไว้ด้านหน้าเลยเป็น สาม x ลบด้วยหนึ่งทั้งหมดกำลังสามบวก x ลบด้วยสี่ทั้งหมดกำลังสามครูจะเขียนสูตรไปเลยนะคะเพื่อความรวดเร็ว ต่อไปด้านล่างก่อนเดี๋ยวที่ไม่พอเนาะเท่ากับหน้าลบหลังหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสามอ่ะขออภัยข้อนี้จะต้องเปลี่ยนจากโจทย์บวกกลายเป็นโจทย์ลบนะคะอ่ะครูจะแก้ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นลบ ตัวนี้ก็เป็นลบ หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามแยกออกมาก็กลายเป็นหน้าทำยังไงกับหลังก่อน หน้าลบกับหลัง ลบกับ x ลบด้วยสี่คูณกับหน้ากำลังสองตรงกลางมีสองไหมไม่มีและเครื่องหมายต้องกลับกันจากลบกลายเป็นบวกหน้าหลังก็คือ สาม x ลบด้วยหนึ่งหลังคือ x ลบด้วยสี่แล้วนำไปทำยังไงกับหลังกำลังสองบวกกับหลังกำลังสอง ตอนนี้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วอะต่อเลย คิดในวงเล็บให้เสร็จค่ะ สาม เอ็กซ์ ลบด้วย x เหลือแค่ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ลบกระจายเข้าไปกลายเป็นบวกสี่ ลบหนึ่ง บวกด้วยสี่ กลายเป็น บวกสาม ในวงเล็บใหญ่เลย ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ หน้าลบด้วยหลังทั้งหมดกำลังสองแยกออกมาเป็น ตรงนี้แยกออกมาเป็น หน้ากำลังสอง หน้ากำลังสองกลายเป็น เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบด้วยสองหน้าหลัง สอง สาม หก เอ็กซ์ แล้วบวกกับหลังกำลังสอง บวกกับตัวต่อไป ตัวนี้คิดในวงเล็บให้เสร็จก่อน อ่ะ งั้นเดี๋ยวจะแก้ตัวนี้นะคะ ตรงนี้คิดในวงเล็บให้เสร็จก่อน กลายเป็นข้างหน้าคูณกัน หน้าคูณหน้าได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ตรงกลางเกิดจากใกล้คูณใกล้รวมกับไกลคูณไกล ลบ x ลบด้วย สิบสอง เอ็กซ์ กลายเป็นลบ สิบสาม เอ็กซ์ ด้านหลังคูณกันลบหนึ่งคูณลบสี่ได้บวกสี่ บวกกับด้านหลังหน้าลบด้วยหลังทั้งหมดกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังกลายเป็นลบเท่าไหร่คะ ลบ แปด เอ็กซ์ แล้วถึงจะเอาไปบวกกับหลังกำลังสองคือ สิบหก บรรทัดต่อไปเลย ข้างหน้าเขียนเหมือนเดิมนะคะ กลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวกด้วย สาม คูณตัวนี้ถอดวงเล็บออกมาก่อน เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ หก เอ็กซ์ บวกหนึ่ง บวกกับกระจายวงเครื่องหมายเข้าไปในวงเล็บได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบสาม เอ็กซ์ แล้วนำไปบวกสี่ บวกกับตัวที่เหลือก็คือ x กำลังสอง ลบด้วย แปด เอ็กซ์ บวกด้วย สิบหก อ่า จะเสร็จเรียบร้อยละ ต่อเลย ด้านหน้าแยกไม่ได้เขียนเป็น สอง เอ็กซ์ บวกด้วย สาม เรียงตามดีกรี ดีกรี สอง ก็จะมี เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง กับ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็ x กำลังสอง รวมกัน เก้า บวก สาม เป็น สิบสอง สิบสอง บวก หนึ่ง กลายเป็น สิบสาม เอ็กซ์ กำลังสอง ต่อไป ดีกรี หนึ่ง บ้าง ดีกรี หนึ่ง เป็นลบหก ลบสิบสาม กลายเป็นลบสิบเก้า ลบสิบเก้า ลบแปด กลายเป็น ลบยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ ส่วนตัวสุดท้ายตัวที่มีดีกรีเป็น ศูนย์ หนึ่ง รวมกับ สี่ กลายเป็น ห้า ห้า รวมกับ สิบหก กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด บวกกับ ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้ตัวนี้ไม่สามารถแยกต่อได้แล้ว ดังนั้นจึงตอบแค่นี้ได้เลย เห็นไหม การแยกตัวประกอบของพหุนามเพียงแต่เราสามารถจำรูปแบบหรือจำสูตรได้เราจะสามารถ เขียนต่อแล้วก็แสดงวิธีทำได้ต่อเลยค่ะ ดังนั้นนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนสูตรการหาหรือการแยกตัวประกอบของพหุนามในรูปแบบต่างๆทั้งการบวกและก็การลบนะคะ สำหรับคลิปการ อธิบายในเรื่องของผลต่างกำลังสามการแยกตัวประกอบของผลต่างกำลังสามก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ